นะครับปีนี้เนี่ยเราประเมินกำไร BBL โตเด่นเหมือนกันนะครับคุณยุทธนา เติบโต ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คนถามกันเยอะเรื่อง Bitkub จะล่มไม่ล่ม นะครับก็สำหรับผมคิดว่าอย่าไม่ไม่โฟกัสมากนะครับก็
อ่า
เค ที บี เอง Outlook ดูโอเคดูดีเลยเอ่อ Tisco เนี่ย เป็นหุ้นที่ผมต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นตัว safe เป็นหลุมหลบภัยนะเป็นตัว play safe
คุณไอซ์ครับ ถ้าเป็นแบงก์ใหญ่ Outlook เนี่ยนะขอไปที่ BBL แบงก์กรุงเทพก่อนเลยได้ไหม ตามลำดับที่ทางทีมงานส่งมาให้ผมนะครับ
ได้ครับ
มีมุมมองยังไงต่อ BBL แบงก์กรุงเทพครับ
ครับก็จริงๆ BBL เนี่ยเป็นตัวที่ เอ่อ น่าจะ ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับปีนี้เนี่ยเราประเมินกำไร BBL โตเด่นเหมือนกันนะครับคุณยุทธนา เติบโต ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหลักๆเนี่ยมาจาก การตั้งสำรองเลยเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่ายังไงปีนี้ตั้งตั้งสำรองเป็นตัวช่วย นะครับสำหรับกำไรของแบงค์นะครับแต่ว่ากำไรก่อนสำรองไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนะครับแค่ประมาณสัก ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ในเป้าของ BBL เนี่ยส่วนใหญ่เขาเน้นสินเชื่อที่เป็น ธุรกิจขนาดใหญ่ นะครับก็ปีนี้คงยังเป็นปีหนึ่งที่เห็นการเติบโตจากกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ได้เยอะนะครับ corporate ต่างๆที่ใหญ่ๆก็เริ่มกลับมากดปุ่ม ลงทุนกันนะครับ BBL ที่ก็มี connection มี relationship มีฐานลูกค้าอยู่ตรงนี้ก็ค่อยๆได้ประโยชน์ไปด้วยเหมือนกันนะครับอีก part หนึ่งก็คือว่าฝั่ง bond yield หรืออัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้เนี่ยแพงขึ้น นะครับซึ่งก็จริงๆเป็นเป็นคู่แข่งทางอ้อมนะครับกับสินเชื่อแบงค์ นะครับดังนั้นก็เลยทำให้สินเชื่อแบงก์เองดูดูถูกลงไปโดยปริยายนะครับก็เป็นแบงก์หนึ่งที่ได้ได้ได้ช่วงชิง
อืม
สินเชื่อตรงกลุ่มนี้ขึ้นมาเพราะหลายๆหลายๆ corporate ก็ต้อง balance มากขึ้นนะครับจะใช้สินเชื่อจากหุ้นกู้อย่างเดียว ก็ไม่ได้แล้วต้องต้องเพิ่ม เพิ่มเพิ่มหน่วยขึ้นมาเพิ่มฝั่งแบงก์เข้ามาด้วยเพื่อ balance ต้นทุนตรงนี้นะครับก็เป็นโอกาสหนึ่งนะครับ อีกอันนึงเนี่ยที่ที่ BBL ผมคิดว่าน่าสนใจคือการที่เขาไปลงทุนใน Permata นะครับล่าสุดก็มี K-Bank ก็เพิ่งไปลงทุนด้วยเหมือนกันนะครับ
ที่อินโดนีเซีย
ใช่ที่อินโดนะครับที่ ไตรมาสหนึ่งล่าสุดเนี่ยกำไรของ Permata เนี่ย คิดเป็นประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับของกำไรของ BBL ทั้งหมด
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งเริ่มมีนัยยะมากขึ้นนะครับแล้วก็ผมไปดูตัวเลขของ Permata เนี่ยสินเชื่อเติบโตได้ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ โอโตได้เยอะกว่าที่ไทยพอสมควร นะครับแล้วก็คุณภาพสินทรัพย์
ครับ
เอ็น พี แอล ก็นิ่งๆไม่ได้ไม่ได้แย่ด้วยนะ สามเปอร์เซ็นต์ ต้นๆเท่านั้นเอง นะครับส่วนลูกหนี้ที่ของ Permata อยู่ภายใต้การช่วยเหลือเนี่ยอยู่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อรวมทั้งหมดก็ถือว่าน้อยนะ นะครับเมื่อเทียบกับแบงก์แบงก์ไทยในระบบนั้นดูแล้วคุณภาพกิจการที่ที่เปอร์มาต้าค่อนข้างโอเคนะครับติดอย่างเดียวคือ cost to income หรือว่าต้นทุนการดำเนินงานก็ยังสูง มันยังสเกลได้ไม่เต็มที่นะครับแต่ว่าถ้าดูจากการเติบโตของสินเชื่อเนี่ยปีละ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสเกลตรงนี้ค่อยๆค่อยๆเร่งได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นก็เป็นอีกแบงก์หนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจกับการที่เขาไปจับอินโดตั้งแต่ก่อนเกิดโควิดแล้วนะครับแล้วก็ดูเหมือนกับว่า move ล่าสุดที่ K-Bank ไปทำก็ดูเหมือนเป็น confirm นะว่าเออตลาดแบงก์ที่อินโดก็ดูน่าสนใจจริงๆนะไม่ไม่ได้มีแค่แบงก์ BBL ไปทำคนเดียวนะ K-Bank เองก็
ครับ
move ไปด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยรวมๆ K-Bank เองไม่ใช่ K-Bank BBL นะครับก็น่าจะเห็นกำไรเติบโตได้ดีนะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยเรื่องดอกเบี้ยขึ้นนะครับดอกเบี้ยขึ้นเองเนี่ยถ้ากนง.ขยับดอกเบี้ยขึ้น
ครับ ครับ
ยี่สิบห้า basis point เนี่ยส่วนใหญ่แล้วแบงก์ใหญ่ก็จะปรับดอกเบี้ยเงินกู้ตามนะครับ
อืม
ก็ผมไม่แน่ใจนะอาจจะเป็น สิบสองจุดห้า basis point หรือ ยี่สิบห้า basis point ล้อกันไปเลยนะครับวันนี้ต้องต้องดู
ครับ
decision ที่เขาคุยกันระหว่างสมาคมแบงก์ก่อนนะครับแต่ว่าแบงก์ BBL เองเป็นแบงก์ที่มีสัดส่วนลูกหนี้ที่เป็นดอกเบี้ยลอยตัวเนี่ยเยอะนะครับเพราะส่วนใหญ่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเขาเนี่ยเป็นสินเชื่อเอ่อ corporate สินเชื่อบริษัทขนาดใหญ่นะครับซึ่งตรงนี้อัตราดอกเบี้ยลอยตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกส่วนที่เป็นลูกลูกหนี้รายย่อยส่วนใหญ่ก็เป็นลูกหนี้บ้านนะครับก็เป็นอัตราดอกเบี้ยลอยตัวนะครับดังนั้นก็เป็นแบงค์ที่มีโอกาสจะได้ประโยชน์จากตรงนี้สูงพอสมควรด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นแบงค์ที่ผมชอบนะครับตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ดูแล้วค่อนข้าง
ครับ
safe เลยณ ณจุดนี้
ครับ คุณภาพของสินทรัพย์ คุณภาพของสินเชื่อ ความเสี่ยงค่อนข้างต่ำไหมครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เป็น Corporate ใช่ไหม คุณไอซ์ครับ BBL
ใช่ใช่ครับถ้าถ้าเป็น corporate เนี่ยส่วนใหญ่จะความเสี่ยงต่ำนะครับเพราะเป็นกิจการที่ก็มีมีหน้าตักเยอะแหละนะครับส่วนใหญ่ก็เซ็ตห้าสิบพวกนี้ฮะเซ็ตร้อย
ครับ ครับ อืม
นะครับที่ที่เป็นกิจการที่ที่อยู่กันมานานนะครับมีผ่านวิกฤตมาหลายรอบแล้วก็ยังพิสูจตัวเองได้ว่าเขาผ่านมาก็จะ
ครับ
safe กว่าเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นๆนะครับ
ครับ คุณไอซ์คาดว่าปีนี้ BBL แบงก์กรุงเทพจะตั้งสำรองลดลงด้วยใช่ไหมครับ คุณไอซ์
ใช่ครับปีที่แล้วเนี่ยเขาตั้งสำรองไปตัวเลขนะครับเป็นเป็นจำนวนเงินอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน ล้าน
อืม
นะครับปีนี้เนี่ยผู้บริหารจริงมองไว้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับแต่ในประมาณการเราทำ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับเราแอบทำสูงกว่าผู้บริหารนิดนึงนะครับแต่ว่าแน่นอนลดลงเยอะนะครับประมาณ
ครับ
เจ็ดพัน ล้านปีต่อปีนะครับกำไรจาก
ครับ
สองหมื่น กว่าเนี่ย เจ็ดพัน ล้านก็มีหลายสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ
อืม ครับ ถ้าอย่างนั้นคาดการณ์แนวโน้มกำไรปีนี้แบงก์กรุงเทพจะสวยไหมครับ คุณไอซ์
ปีนี้สวยครับกำไรเนี่ย เติบโต ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจากปีที่แล้ว สองหมื่นหกพันห้าร้อย เนี่ยปีนี้เราทำไว้เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับก็คิดว่าไม่น่าจะมีประเด็นนะครับในครึ่งปีหลังน่าจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นด้วยเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกเพราะว่าการตั้งสำรองก็น่าจะเบาใจลงเยอะนะครับหลังที่เริ่มเปิดประเทศได้นะครับ
โอ้โห ครับ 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 เอาละครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อไม่ซื้อ BBL แบงก์กรุงเทพครับ
ครับเราแนะนำซื้ออยู่นะครับโดยให้ราคาเป้าหมายเนี่ยปลายปีนี้นะครับ ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทครับ
เป้าปลายปี หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาท แนะนำซื้อสำหรับ BBL แบงก์กรุงเทพนะครับ เอาละครับ มาต่อที่ เอส ซี บี เอ็กซ์ อ่า ต้องเรียกว่า เอส ซี บี เอ็กซ์ เพราะว่าไม่ใช่แค่เฉพาะธนาคารอย่างเดียวแล้ว
นะ เขา เขาแปลงร่างไปแล้ว ฮะ
<laughs> ใช่
ก็
Outlook เป็นยังไงบ้าง เชิญครับ
เอส ซี บี จริงๆ Outlook ผมว่าโอเคนะคนคนถามกันเยอะเรื่อง Bitkub จะล่มไม่ล่ม นะครับก็สำหรับผมคิดว่าอย่าไม่ไม่โฟกัสมากนะครับเพราะว่าหนึ่งคือถึงไม่ล่มเนี่ย
อ่า
กำไรที่น่าจะเข้ามาเนี่ยก็ น้อยมากนะครับหลักแบบ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เองที่ขึ้นมา add ให้กับ เอส ซี บี ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ราคาซื้อมุมมุมมองผมนะผมคิดว่าถ้าณสถานการณ์ปัจจุบันมันมันมันดูแพงไปแล้ว นะครับดังนั้นถ้าดีลดีลไม่ล่มแล้วได้ราคาเดิมเนี่ยผมมองเป็นลบ
ครับ
นะครับ
อืม
ดีลไม่ล่มแล้วได้ราคาใหม่ที่ที่โอเคอันนี้ผมก็มองกลางๆเพราะมันก็ไม่ได้ add กำไรได้เยอะมากนะครับถึงดีลล่มผมก็ไม่ได้มองว่าเป็นลบ
อืม
นะครับเพราะว่า
อืม
ในมุมผมเนี่ยผมคิดว่าตลาดคริปโตตอนนี้เราเห็นหลายโบรกก็เริ่มทำแล้ว เอส ซี บี เองก็มีมี branding ที่ดีนะจะทำเองก็ได้ นะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องยากอะไรนะครับอันนี้อันนี้วิวผมนะครับดังนั้นประเด็น
อืม
Bitkub เนี่ยไม่เราไม่ได้ take it serious มาก นะครับ จะได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
ส่วนแนวโน้มเนี่ยของธุรกิจเนี่ยต้องบอกว่าในในในฝั่ง เอส ซี บี เองก็ได้ประโยชน์ นะครับจากการที่เราเริ่มเปิดประเทศได้ นะครับและดอกเบี้ยขาขึ้น นะครับเพราะว่าพอร์ตหลักของ
อืม
เอส ซี บี เนี่ยก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือฝั่ง Corporate นะครับอันนี้แน่นอนปรับดอกเบี้ยได้แน่นอนนะครับ เอส เอ็ม อี ก็ปรับดอกเบี้ยได้ฝั่งที่เป็น Retail หรือรายย่อยเนี่ย หลักๆเขาหนักไปที่สินเชื่อบ้าน นะครับ เอส ซี บี เป็นเจ้าตลาดซึ่งสินเชื่อบ้านก็เป็นอัตราดอกเบี้ยลอยตัวเช่นเดียวกัน นะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นแบงค์ที่ผมว่าก็ได้ประโยชน์รองลงมาเป็นอันดับสอง
อืม
นะครับจากจากจาก BBL ที่มีสัดส่วนพอร์ตสินเชื่อที่มีอัตราดอกเบี้ยลอยตัวเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่น่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ไปนะครับส่วนถัดมาเนี่ยตลาดสินเชื่อบ้านเนี่ยผมว่าจะค่อยๆกลับมา
อืม
นะครับเพราะว่าเท่าที่เราฟังจากจากวิว sector ข้างเคียงอย่างอย่างของ property เนี่ยก็ดูแล้วยอดขายบ้านนะครับยอดการการขายเนี่ยยังทำได้ดีต่อเนื่องแล้วปีนี้ก็ได้เป็นปีที่ดีขึ้นนะครับ บี บี เอ่อ เอส ซี บี เองที่ก็เป็นเจ้าตลาดตรงนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์ตรงนี้ไป นะครับ
ครับ
ดังนั้นสุดท้ายเนี่ยเป็นอีกแบงก์หนึ่งนะครับที่ที่ผมว่ากำไรเองก็คง เติบโตได้ดี นะครับในในปีนี้นะครับแต่ว่าครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะ
ครับ
ระวังเรื่อง cost to income ไว้หน่อยเพราะว่าพอเขา transform แล้วเนี่ย เขาก็จะมีค่าใช้จ่ายเข้ามานะครับทำระบบทำอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะทำให้ครึ่งปีหลังเนี่ยกำไรจะโตได้ช้าหน่อยเมื่อเทียบกับแบงก์อื่นๆเพราะแบงก์อื่นๆไม่ได้มีเรื่องการปรับตัวโครงสร้างบริษัทนะครับ
อืม ครับ ครับ เอาละครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อไม่ซื้อ เอส ซี บี ธนาคารไทยพาณิชย์ครับ
โอเคเราแนะนำซื้ออยู่นะครับสำหรับธนาคารไทยพาณิชย์ที่ราคาเป้าหมายเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ
แนะนำซื้อ เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับ ราคาเป้าหมายปลายปี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท เอาละครับ ขยับไปอีกแบงค์หนึ่งซึ่งฮือฮามาก ฮือฮานะประเภทแบบ อื้อหือ ฮือฮากันทั้งบางตั้งแต่งบไตรมาสหนึ่งแล้วครับ เพราะว่างบไตรมาสหนึ่งเนี่ยสวยมาก กำไรสวยมาก แล้วเพิ่งจะสร้างความฮือฮาล่าสุดหลังจากขายสลากดิจิตอลขายเกลี้ยงเลย <laughs> และขายเกลี้ยงเลยผ่านแอปเป๋าตังอ่ะ คุณไอซ์อุดหนุนเขาบ้างหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ล่าสุดเนี่ย งวดล่าสุดเนี่ยนะครับ นั่นคือ เค ที บี แบงก์กรุงไทยครับ ขอ Outlook เค ที บี จากทางหลักทรัพย์กสิกรไทยครับ คุณไอซ์
ครับต้องบอกว่างวดล่าสุดไม่ได้ซื้อนะครับงวดต่อไปวางแผนว่าจะลองไปซื้อดู นะครับเพราะว่าแต่เดิมต้องไปซื้อที่แผงนี่ซื้อยากนะผมเองก็เลือกไม่เป็นแต่ถ้าซื้อในแอปนี่ผมว่าเข้าถึงง่ายขึ้นนะครับ
เออ
ก็ เค ที บี เอง Outlook ดูโอเคดูดีเลย นะครับทั้งหนึ่งก็คือว่าสินเชื่อเองเนี่ยเขาก็ค่อยๆเติบโตได้นะครับแล้วปีนี้เขาเน้นสินเชื่อรายย่อย นะครับก็จะเป็นฝั่งที่เป็นพวกสินเชื่อบ้านเหมือนเหมือนเหมือน เอส ซี บี เมื่อกี้เลย นะครับแล้วก็ สินเชื่อฝั่ง corporate นะครับที่ที่น่าจะเติบโตได้ดีนะครับ ส่วน <coughs> ตัว ตัวกำไรเนี่ยไตรมาสหนึ่งที่ดีเนี่ยจะมีกำไรจากเงินลงทุนด้วย นะครับแล้วก็การตั้งสำรองก็ต่ำนะครับกับ เอช แอนด์ เอ ก็ต่ำกันนะครับผมคิดว่ากำไรไตรมาสหนึ่งของ เค ที บี มีโอกาสที่จะ อยู่เกือบเกือบพีคแล้วนะครับในปีนี้แต่ไม่ได้บอกว่าไตรมาสต่อไปกำไรจะแย่นะครับกำไรระดับ แปดพัน ต่อไตรมาสเนี่ยซึ่งต้องถือว่าเป็นระดับที่สูงเลยเมื่อเมื่อ เค ที บี ทำได้เมื่อเทียบกับอดีต นะครับแต่ผมคิดว่าไตรมาสต่อไปจะเห็นเลข เจ็ดพัน บวกลบประมาณนี้นะครับซึ่ง
อืม
Q on Q อาจจะสู้ไม่ได้แต่ถ้าเทียบ year on year ก็ยังเป็นการเติบโตที่ที่ดีอยู่นะครับ ส่วนประเด็นสลากเนี่ย ผมมองว่ารายได้จากจาก จากแอปจริงๆเนี่ยจากการที่เขาทำแอปให้เนี่ย ไม่น่าจะเยอะมากนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาจะได้มีสองอัน
อืม
นะครับหนึ่งก็คือว่าถ้าเราไปขึ้นรางวัล กับ เค ที บี คือขึ้นผ่านแอปก็จริงหรือว่า ขึ้นที่ที่สาขาที่ตู้หรืออะไรพวกนี้เขาได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินรางวัลนะครับไม่นับรางวัลที่หนึ่งที่รางวัลที่หนึ่งไปขึ้นเองที่กองสลาก นะครับ ประเด็นอันอันนี้คืออันหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเป็นเป็น factor ที่เราไม่รู้เนี่ยเพราะว่าเขาไม่ประกาศว่า จริงๆมัน transaction อะไรกี่บาทก็คือเวลาเรากดซื้อเนี่ยหนึ่งครั้งมีการชำระเงินมีอะไรพวกนี้
ครับ
ที่ เค ที บี เขาได้ได้ค่าธรรมเนียม
อืม
นะครับในการที่ให้บริการกับกับรัฐนี่แหละในการเป็นเป็นคนทำช่องทางทำ channel ตรงนี้เขาไม่ได้เป็นคนไปซื้อหวยเจ็ดสิบแล้วมาขายแล้วแปดสิบนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ทำหน้าที่แบบนั้นนะครับแต่เขาเป็นแค่ตัวกลางในการทำเรื่องการชำระเงินการขึ้นรางวัลเท่านั้นเองซึ่งเขาก็ได้ค่าธรรมเนียมจากตรงนี้เข้าไปนะครับ
ครับ อืม
ในมุมผมเนี่ยเราลองประเมินคร่าวๆดูนะครับเป็น upside ไม่เยอะนะฮะประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ของของกำไรของ เค ที บี เอง
ครับ
นะครับเต็มที่นะครับซึ่งเราคุยกับทางแบงก์ เค ที บี เองเขาก็บอกว่าส่วนนี้ก็อยู่ในประมาณการที่เขา เขาให้เป้ากับนักวิเคราะห์ไว้แล้วตั้งแต่ต้นปีนะเขาไม่มีการปรับเป้าใดๆขึ้นนะครับแม้ว่าสลากขายดีขายหมดเร็วก็ตาม
ครับ
นะครับเอ่อนั้นถ้าไปดูเป้าเขาเนี่ยเป้าเขาสินรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเนี่ยจะเติบโตระดับเอ่อ single digit ก็คือโตเลขหลักเดียวฮะตั้งแต่ หนึ่งถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เราทำไว้เติบโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าก็ยังอยู่ในพิสัยที่ที่ที่
อืม
ที่อยู่อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยประเด็นเนี้ย แบบตรงไปตรงมาไม่ได้สร้างรายได้เยอะนะครับแต่มองข้ามช็อตไปนะมันทำให้คนเนี่ยเข้าไปใช้แอปเยอะขึ้นนะครับซึ่งผมกดไปในแอปเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ขายสลากนะมันมีขายหุ้นกู้ขายทองคำ
อืม ครับ อา
อ่ามีขายกองทุนด้วยขายกองทุนกดเข้าไปดูก็เป็นกองทุนของ
ครับ
เค แทม ก็คือของกรุงไทยหมดเลย นะครับดังนั้นมันสร้างโอกาส
ครับ
ในการจับกลุ่มลูกค้าใหม่ๆนะครับในสร้างโอกาสในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าคนใช้เยอะกว่า
อืม
แอปตัวแอปตัวแอป Mobile Banking ของกรุงไทยด้วยซ้ำนะครับแอปเป๋าตังเนี่ย
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยเป็นอันหนึ่งที่ที่เขาก็ได้ประโยชน์แหละนะครับจากการที่ที่มีการความร่วมมือกับทางรัฐบาลเกิดขึ้นนะครับ
อา ครับ
ดังนั้นก็ผมว่าดีลนี้น่าสนใจนะครับแต่ว่าช่วงสั้นราคาหุ้นขึ้นมาตอบรับ
ครับ
ประเด็นนี้ไปพอสมควรแล้ว
ครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อไม่ซื้อ เค ที บี ครับ คุณไอซ์ครับ
โอเคยิงคำแนะนำแบบ Official ผมเนี่ยเป็นซื้ออยู่นะคุณยุทธนา แต่ราคาเป้าหมายเนี่ย
ครับ
สิบห้าจุดห้า นะครับดังนั้นดังนั้นในไอ
อ้าว มันทะลุไปแล้ว
ในไอเดียผมเนี่ยราคานี้คือไม่ซื้อแล้ว
ครับ
มันถึงเป้าแล้วมันทะลุไปแล้ว นะครับก็ผมว่าเป็นโซนที่แนะนำให้ทยอยขายทำกำไรมากกว่า
อา
นะครับ
ครับ อา paper ยังไม่ได้เปลี่ยน ยังแนะนำซื้ออยู่นะแต่ว่าใน
ครับ
ในทางปฏิบัติเนี่ย แนะนำให้ขายซะเถอะ ไม่ใช่เขาไม่ดี แต่ราคามันเกิน target price ที่กสิกรไทยให้ไว้ที่ สิบห้าบาทห้าสิบ ขึ้นมาแล้ว คุณไอซ์ก็เลยแนะนำขายทำกำไรไปบ้างกันแล้วกัน สำหรับเค
ใช่
ที บี นะครับ โอเค
ได้ครับ
นะครับ เอาละครับ จาก เค ที บี ขอมาอีกแบงค์หนึ่ง โห แฟนๆถามเยอะครับ ที ที บี ทหารไทยธนชาติ มายังปีนี้คุณไอซ์ มายังประโยชน์จากการควบรวมอ่ะ มายัง
ยังฮะยังยังยังต้องรออีกปีหนึ่ง นะครับ
ทำไมอ่ะ
ใช้เวลานิดนึงฮะปีปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ เรียกถามว่ามาหรือยังคือคือเป็นปีที่เริ่มเริ่มก้าวเดินได้แล้วดีกว่า
ครับ
นะครับเริ่มออกสตาร์ทได้แล้ว นะครับเราจะเห็นว่าเขาเริ่มมี เอ่อเรียกว่า มีพัฒนาการและเริ่มจับมือกันมีการเปิดตัวแอปใหม่ไปเมื่อเดือนที่แล้ว นะครับแล้วก็มี service ที่เริ่มมาร่วมร่วมมือกันกับกลุ่มลูกค้าที่เป็นตัวรถยนต์ของของธนชาตนะครับแต่ว่าถามว่าผลกระทบในปีนี้เนี่ย ยังไม่ได้เห็น ได้ดีมากนักนะเพราะว่าต้องเข้าใจว่ามันเพิ่งเริ่ม นะครับปีนี้เราเราเริ่มเอาตอนไหนก็คือเริ่มกลางปีด้วยนะ อีกครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นช่วงที่ค่อยๆปั้น
อืม
พอร์ตขึ้นมานะครับ ดังนั้นผมคิดว่า Mobile App เพิ่ง launch มาใหม่ต้องสร้างการรับรู้ต้องปรับปรุงอีกอีก อีกพอสมควรนะครับกว่าที่จะเริ่มสร้าง revenue ได้นะครับสร้างรายได้ได้เนี่ยก็ปาก็ไปปลายไตรมาสสามไตรมาสสี่แล้วเราถึงน่าจะเริ่มเห็นนะครับ
อืม
อีกส่วนหนึ่งที่ที่ ที ที บี ปีนี้อาจจะเจอก็คือตัวค่าใช้จ่าย
ครับ
นะครับที่ที่ ไม่ได้ลดลงได้เยอะคือเขาก็ invest ไปเยอะนะฮะเมื่อปีที่แล้วกับปีก่อนนะครับแต่ปีนี้ค่าใช้จ่ายก็ยังคงต้อง maintain เพราะต้องนำเงินตรงนี้ไปพัฒนาพวกระบบ ดิจิตอลหลังบ้านอยู่ นะครับดังนั้นก็จะน่าจะเห็นกำไรที่ที่ไม่ได้ไม่ได้วกกลับมาได้เร็วมากนะนะครับ ในขณะที่ตัวรายได้เองเนี่ยถ้าไปดูผู้บริหารเป็นเป็นแบงค์ที่ตั้งเป้าการเติบโตของสินเชื่อเนี่ย conservative ที่สุด
อืม
นะครับตั้งเป้าสินเชื่อโตแค่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองน้อยมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ผมว่าก็ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งนะที่เขาค่อยๆลอกคราบค่อยๆเปลี่ยนถ่ายรวมกัน นะครับแต่ต้องใช้เวลาให้อวัยวะภายในมันเชื่อมกันนิดนึงนะครับใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับกว่าจะมาเหมือนกันนะครับแต่ข้อดีของ
ครับ
ที ที บี ก็คือว่าพอร์ต asset quality ของเขาเนี่ยดูค่อนข้างปลอดภัย นะครับ
อืม
ล่าสุดเนี่ยสินเชื่อที่ต้องช่วยเหลือเนี่ยเหลือแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อทั้งหมดเอง
ครับ
นะครับจาก พี ที แอล โหของเขาเยอะนะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ลูกหนี้ที่ออกจากมาตรการไปแล้วเนี่ยกลับมาชำระได้ได้ดี
อืม
นะครับผู้บริหารก็ดูค่อนข้าง
ครับ
happy กับกับกับภาพตรงนี้นะครับ
ครับ
สินเชื่อที่ต้องเข้าสู่กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในกลุ่มที่ไม่ได้ต้องปรับเยอะนะครับก็อยู่ในโซนสีส้มนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นก็ถือว่า ความเสี่ยงตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้น่ากังวลมากนะนะครับอีกข้อดีหนึ่งก็คือว่าทหารไทยก็เป็นแบงค์ที่ถูก นะครับ price to book เนี่ย ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้าแปด เท่าเท่านั้นเอง นะครับก็จะแพงกว่า
ครับ
BBL ขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับแบงก์อื่นๆก็ถือว่าอยู่ในโซนถูกนะครับดังนั้นข้อดีก็คือว่าปลอดภัยแล้วก็ถูกนะครับแต่ข้อแย่เนี่ยยังมีอยู่คือเรื่องการเติบโตปีนี้ยังทำได้ไม่เร็วนะครับ
อืม ครับหลักทรัพย์กสิกรไทยยังแนะนำซื้อ ที ที บี ทหารไทยธนชาตอยู่ไหมครับคุณไอซ์ครับ
ครับคำแนะนำเนี่ยเป็นซื้อนะครับโดยเราให้ราคาเป้าหมายที่หนึ่งบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์ นะครับเป็นราคาเป้าหมายปลายปีนี้นะครับ
ครับแนะนำซื้อ ที ที บี ครับเป้าพื้นฐานปลายปีบาทห้าสิบเจ็ดนะครับบาทห้าสิบเจ็ดนะครับ เอ่อเอาละครับคุณไอซ์ครับขอขยับไปที่แบงก์ขนาดกลางๆลงมาหน่อยนะครับก็คือ Tisco กับ เค เค พี เอาใครก่อนดีครับคุณไอซ์
เอา Tisco ก่อนก็ได้ฮะ ทิสโก้เนี่ย เป็นหุ้นที่ผมต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นตัว safe เป็นหลุมหลบภัยนะเป็นตัว play safe นะครับเนื่องจากว่าคุณภาพสินทรัพย์เขาเนี่ยดีแล้วก็ผมคิดว่า
อืม
เป็นเบอร์ต้นๆของแบงก์เลยที่ไม่ได้ต้องกังวลเรื่องคุณภาพสินทรัพย์นะครับเพราะว่าผู้บริหารเนี่ย conservative มานานมากนะครับ conservative มาก่อนโควิดด้วยซ้ำ นะครับดังนั้นพอร์ตลูกค้าที่เขามีอยู่เนี่ยเขาคัดมาเยอะ
อืม
นะครับจะเห็นว่าช่วงโควิดไม่ได้มีปัญหาเรื่อง เอ็น พี แอล เหมือนใครเขานะครับสินเชื่อที่ต้องช่วยเหลืออยู่เนี่ยตอนนี้ก็น้อยมากๆนะหลัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะครับไม่เกิน นะครับถือว่าเป็นรายหนึ่งที่ผมว่ารอดตัวแล้วแหละ จากวิกฤตโควิดรอบนี้นะครับ ส่วนที่สองเนี่ย คือตัวแผนของเขาเนี่ย น่าสนใจนะครับก็คือว่าผู้บริหารจะเริ่มกลับมารุกสินเชื่อที่เป็นดอกเบี้ยสูงอีกครั้งหนึ่ง นะครับเราดอกเบี้ยสูงของเขาเนี่ยก็คือสินเชื่อพวกมอเตอร์ไซค์ นะครับสินเชื่อรถยนต์มือสอง นะครับแล้วก็สินเชื่อจำนำทะเบียนผ่านตัวสมหวัง
อืม
เงินสั่งได้นะครับปีนี้นะครับเป็นในปีนี้ก็
ครับ อา
สองสาม ปีเขาก็เลิกทำตรงนี้ไปเพราะว่าเห็นว่าสถานการณ์ไม่ค่อยแน่นอน นะครับดังนั้นก็น่าจะเห็นภาพตัวนี้ของของ Tisco เนี่ยค่อยๆปรับตัวขึ้นได้นะครับทั้งสินเชื่อที่เติบโตเร็วขึ้น จากที่สินเชื่อติดลบมาตลอดนะครับปีนี้เริ่มเริ่มเห็นปีนี้ยังไม่โตนะแต่ปีนี้เริ่มแบบ
ครับ
square square แล้วคือเริ่มไม่ลงแล้ว นะครับ
อืม
กับตัว yield หรือว่าอัตราดอกเบี้ยโดยเฉลี่ยเนี่ยเขาน่าจะเริ่มได้รับที่ที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนอันที่น่าน่ากังวลเนี่ยคือเรื่องราคาน้ำมัน นะครับเนื่องจากพอร์ตลูกค้าเขาเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นเป็นคนมีรถแหละเพราะว่าเขาปล่อยสินเชื่อรถนะครับน้ำมันก็แพงขึ้นทุกวันนะครับราคาปรับหน้าป้ายหน้าปั๊มนี่ก็ปรับ
อืม
วันละครั้ง นะครับอันนี้เป็นอันหนึ่งที่ถ้าเราย้อนไปดูในอดีตมันเคยมีช่วงน้ำมันแพงๆเหมือนกันทิสโก้เองก็บอกว่าเขาก็เห็นผลกระทบนะครับ
ครับ
ว่าลูกหนี้บางกลุ่มเนี่ยก็ก็มีความอ่อนแอมากขึ้นนะครับมีความเปราะบางมากขึ้น นะครับก็เป็น segment หนึ่งที่ที่น่ากังวลแล้วทิสโก้เองก็มีมีกลุ่มที่เป็นรถยนต์อยู่เยอะนะครับ
ครับ
แต่นี่ในมุมในมุมผมอะผมเชื่อเชื่อเรื่องคุณภาพสินทรัพย์เขานะว่าคัดมาค่อนข้างดีนะครับขนาดเจอโควิดไป
ครับ
เอ็น พี แอล ก็ยังไม่ได้วิ่งขึ้นเยอะ นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้คงมีผลกระทบบ้างแต่จับตาดูไว้ไม่ได้เป็นเรื่องน่ากังวลมากนักนะครับดังนั้นเนี่ยทิสโก้ในคำแนะนำผมเนี่ยเราจะจะเล่นเป็นหุ้น
ครับ ครับ
growth ไม่ได้
ครับ
นะครับเป็นหุ้น safe play นะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่หุ้นปันผล นะครับอย่างเมื่อกี้ที่มีมีมีท่านหนึ่งถามนะครับก็ถ้ามองเป็นคนอยากได้หุ้นนิ่งๆไม่อยากหัวใจวายนะครับไม่ต้องลุ้นมากเนี่ยนะครับแล้วก็กินปันผลปีละ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ผมว่าตัวนี้เหมาะนะครับ
ครับ คาดการณ์ Dividend Yield ปีนี้ของ Tisco เท่าไหร่ครับคุณไอซ์
ครับปีนี้ Tisco เนี่ยผมทำ Dividend Yield ไว้นะครับเดี๋ยวรอดูราคาลงมา
ครับ
ตอนนี้เหลือเก้าสิบบาทเนาะตัว เงินปันผลปีนี้เรามองไว้ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับปีหน้า เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ อ่า คำแนะนำซื้อไม่ซื้อ Tisco เป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับคุณไอซ์ครับ
ครับ Tisco เรายังคงแนะนำซื้ออยู่นะครับเป้าพื้นฐานปลายปีเราอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
แนะนำซื้อ Tisco เป้าปลายปี หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถูกต้องนะครับคุณไอซ์ครับ
ใช่ใช่ครับ
เอาละครับ คงต้องมาปิดท้ายกันที่ เค เค พี ถ้าจำไม่ผิด ครั้งที่แล้วคุยกันคุณไอซ์ชอบ เค เค พี เกียรตินาคินมากที่สุดใช่ไหมครับคุณไอซ์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ใช่ใช่ครับ เอ
มอ่งไงครับ
อ เกียรตินาคินยังชอบอยู่นะครับแล้วก็ยังเชียร์อยู่ นะครับเอ่อเราคิดว่า เกียรตินาคินเองยังเป็นแบงค์ที่ รับกับภาพการเปิดเมืองได้ดี
อืม
นะครับเพราะว่ากลุ่มต้องบอกว่าการเปิดเมืองเกิดขึ้นเนี่ยกลุ่มแบงค์ที่มีลูกหนี้เสี่ยงๆเยอะเนี่ย ก็จะเหมือนได้ประโยชน์นะเพราะว่าจากที่ต้องลุ้นๆเนี่ยก็น่าจะรอดแล้ว
ครับ
นะครับก็มีกลุ่มที่ทำพวกอสังหาเล็กๆนะครับโฮสเทลพวกนี้อยู่ในพอร์ตด้วยเหมือนกันก็น่าจะช่วยให้
อืม
ให้กลุ่มนี้เนี่ยมีมีมี cash flow กลับขึ้นมาได้บ้าง นะครับกับกลุ่มที่เป็นฐานลูกค้ารถยนต์นะครับทั้งมือสองมือหนึ่งกลุ่มนี้ก็น่าจะเริ่มกลับมามีรายได้แล้วกลับมาผ่อนได้ นะครับใน so far ในไตรมาสสองไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ย ฝั่ง asset quality คุณภาพสินทรัพย์เนี่ยไม่ได้น่ากลัวมากนะครับเขา manage ได้ค่อนข้างดีนะครับในขณะที่ขาที่เป็น
ครับ
growth หรือสินเชื่อเนี่ยเติบโตได้เร็วสุดในกลุ่มเลย นะครับโตปีนึงที่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับโตเป็นแบงค์ที่อินโดเลย นะครับแต่ว่านี่อยู่ไทยนะครับก็ถือว่าโดดเด่นจากการที่เขาจับ
ครับ
segment ใหม่ๆขึ้นมานะครับดังนั้นยังชอบ เค เค พี อยู่ในขาที่หนึ่งคือเขาโตได้เร็ว นะครับไม่เทียบกับคนอื่นก็จะมี buffer ในในส่วนของเรื่องว่าอัตราดอกเบี้ยที่เข้ามา pressure เพราะเขาเป็นแบงค์เล็กนะแต่ว่าเขามี growth ตรงนี้มาชดเชยนะครับ
อืม
ยังชอบในขาที่ว่าเขาอยู่ในตลาด wealth ตลาด ฝั่งที่เป็นพวกตลาดเงินทุนตลาดทุนเนี่ย position ค่อนข้างดีนะครับผมเชื่อว่า product wealth ของเขาเนี่ยทำได้ดีกว่าแบงก์อื่นๆเพราะว่าดูอย่างไตรมาสหนึ่ง แบงก์อื่นก็ลงตามตลาดหมดนะครับแต่ว่าของของภัทรเนี่ยเขายัง
อืม
manage ให้สามารถยืนได้จากเลเวลเมื่อปีก่อนนะครับ
ครับ
เพราะว่าเขาก็มีมีมีเครื่องมือทางการเงินค่อนข้างเยอะแล้วก็มีพวกธุรกิจตลาดทุนมาเสริมนะครับดังนั้นรายได้ฝั่งที่เป็นค่าธรรมเนียมของภัทรเองผมก็ยังเติบโตได้ได้ได้ต่อเนื่องในปีนี้ นะครับแม้ว่าสถานการณ์ตลาดมันค่อนข้างผันผวนแบบนี้ก็ตามนะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็เรื่องการตั้งสำรองนะครับก็ในช่วงนี้ราคารถมือสองดีนะครับซึ่งบังเอิญมาเป็นประโยชน์กับเขาเพราะว่า
ครับ
กลุ่มนี้มันจะมีขาดทุนรถยึด นะครับก็จะเห็นขาดทุนรถยึดลดลงมาทุกไตรมาสนะครับก็ผมคิดว่าอันนี้ยังเป็นตัวหนึ่งที่ช่วย
ครับ
กำไรของเขาไม่ให้มันแย่นะครับเพราะว่ายึดรถมาขายช่วงนี้ก็เป็นช่วง timing ที่โอเคได้ราคาดีไม่ขาดทุนเยอะนะครับ
ครับ นะ ปันผลคาดการณ์ปีนี้ของ เค เค พี เท่าไหร่ครับคุณไอซ์
ครับ เค เค พี เนี่ยคาดการณ์ปันผลปีนี้ไว้ที่ สี่บาทห้าสิบสตางค์ นะครับจะเยอะหน่อยนะเมื่อเทียบกับปีก่อนๆเพราะว่าปีนี้ไม่โดนคุมแล้ว นะครับก็จะคิดเป็น
ครับ
dividend yield ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะ เอ่อ Tisco ปีนี้คาดการณ์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ KKP คาดการณ์ปีนี้ หกเปอร์เซ็นต์ BBL คาดการณ์ปีนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Dividend Yield นะครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยยังแนะนำซื้อไม่ซื้อ KKP ถ้าซื้อเป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับ
โอเคเราแนะนำซื้อครับตัวราคาเป้าหมายอยู่ที่แปดสิบเจ็ดบาทครับ
หลักทรัพย์กสิกรไทยให้เป้าพื้นฐานปลายปี KKP ไว้ที่ แปดสิบเจ็ด บาท แปดสิบเจ็ด บาทนะครับ และนี่คือโปรครับ สมัคร หนึ่ง หลักสูตรบวกหนังสือลงทุน หนึ่ง เล่ม แล้วก็เลือกสมัครได้เลย ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ และนี่คือโปรที่ดีที่สุดในช่วงนี้นะครับ สมัคร สอง บวกหนังสือลงทุน หนึ่ง เล่ม และสิทธิ์ถูกดึงเข้าสู่ Facebook กลุ่มปิด กลุ่ม Special ซึ่งจะมีเนื้อหาเฉพาะนะครับ ชมย้อนหลังได้ และก็จะค่อยๆทยอยมีคอนเทนต์ใหม่ๆ เพิ่มเติมเป็นระยะระยะได้ด้วยนะครับ นี่เป็นโปรที่คุ้มสุดๆจริงๆ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็เชิญได้เลยนะครับ